ปาดติโธ มาคักแท้
งามคือหยังนี่พี่น้องจ๋าเต็มขอนอยู่ มาฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าต่อเห็ดแต่ใส่เห็ดก่อน ฮะบ่มีเห็ด ขาวจนโพนจ้ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศ จ้าบ่มีเห็ด พอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าน้อยๆแน่ๆอยู่ เพิ่นสิใหญ่อีกบ่บุนี่เบิ่ง คือจังเพิ่นแห้งเลยจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ากะทะเบิ่งจ้ะ นี่อยู่ทางใต้ๆพุ่น อืม เอาเอาเอาเฝ้าต่อไปจ้ะเอานี่เด้ ช่อหนึ่งแต่ว่า แข็งโป๊กยังเก็บบ่ทันได้จ้ะพี่น้องจ๋าเป็นน้ำแข็งเบิดพุ่นน่ะตะปุ่มตะป่ำนี่แม่นเบิดเด้นี่เพิ่นนั่น ถูกน้ำแข็ง ห่ออยู่ พุ่นน่ะจ้ะ พี่น้องจ๋าอิ๋วพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดอีกแล้ว พุ่นอยู่เทิงฟ้าพุ่นเต็มอยู่พี่น้องจ๋าจักสิเอาจังใดพุ่นเบิ่งจ้ะเพิ่นก็จะมันบ่อันเกิดโลกใหม่อยู่อีกจักหน่อยพุ่นน่ะเต็มอยู่พี่น้องจ๋าอยู่เทิงฟ้าพุ่นสะออนตอไม้มื้อนี้ฝนตกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากะฟังเสียงฝนไปกับอิ๋วเนาะแต่ว่าอยู่เทิงๆกะเอาบ่ได้อยู่ทางใต้ก็เต็มอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่นนี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ่งว่าเพิ่นยังเอาได้บ่เนาะงามคือหยังนี่พี่น้องจ๋าเต็มขอนอยู่ อันซ่องไปทางใดกะบ่ชัดคือเก่าเนาะก็ยังมืดอยู่ฟ้าเพิ่นมืดจ้ะพี่น้องจ๋าฝนตกพุ่นเดี๋ยวอิ๋วสิให้พี่น้องเบิ่งเทิงๆพุ่นบักงามเลยพี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่นน่ะเต็มไปอยู่จ้ะแต่ว่าอิ๋วบ่มีปัญญาอีหลีไปมาเก็บทางใต้จ้ะอันนี้อันมุมทางใต้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอู้กะยังงามอยู่จ้ะพี่อันนี้ทรงสิเฒ่าคักแล้วนี่แต่ว่าพี่อยู่ทางในหม่องนี้โอ้งามคักพี่โอ้ยถือเห็ดเขาคือจังอันคือจังไผเอาอันเอาไม้มาปกเห็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งพี่นี่โอ้โหเดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งอุ้ยงามพี่น้องก็งามคักนี่คือจังไผเอาไม้มาปกเห็ดไว้อืมปกไว้กะมาไงเอาคือเก่าแต่เพิ่นก็อาจจะลมหล่นลงมาเองพี่อู้ยช่อมีแต่ช่องามๆนี่อยู่กะสิตัดเอาอัน <coughs> เอาขี้ดินออกจ้ะแล้วก็เอาแต่ดอกเห็ดงามๆโอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นใกล้ๆนี่บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันสวัสดีจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเด้อจ้ะมาแวะเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ้าฝนก็ตกเนาะแต่ว่าอิ๋วก็บ่ท้อจ้ะอิ๋วคิดว่าตอนนี้ต้องมีหม่องนี้ใกล้ๆนี่อันเพิ่นคักแล้วจ้ะแต่ว่าตรงนี้นี่ก็ยังงามจ้ะพี่น้องจ้ากำลังอ่อนๆมาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ๋วพา <laughs> อิ๋วพามาอันเก็บอันเห็ดอันเห็ดนางฟ้าคือเก่าเนาะดอกเพิ่นใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะก่อนนี่นี่ อืมพุ่นนะ กำลังงามจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เอาไปหนึ่ง หนึ่งกินกับตำมะฮุงกินหนึ่งกินกับแจ่ว เพิ่นก็ยัง ส่งเป็นน้ำแข็งอยู่อิวได้พุ่นนะ เพิ่นยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้ะ นี่ มาเบิ่งไกลๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เพิ่นก็ยังเป็นน้ำแข็งโอ้ เก็บเอาจังซี่บ่ได้ต้องตัดเอาจ้ะ โอ้น้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้าอิวละนึกว่า อิวละนึกว่าอิวสิง่ายเอาได้เนาะ โอ้ โอ้คัก อืม พุ่นนะพี่น้องจ้าเบิ่ง พุ่นนะจ้ะ พุ่นนะแม่ <laughs> สะอ่อนอุ้ยใครแน่ตอนแรกว่านสิบ่ได้มาฝนตกแห้ง อัน พอเพิ่นว่ามันแม่นบ่ล่ะคันฝนตก ย้านบ่สำบาย อยู่ก็เลยว่า ตกก็อยากไปเบิ่งเสียดายเห็ดจ้ะเพราะว่าคันเพิ่นบ่ได้ตกแห้งอิวก็ยัง อิวก็ยังได้ออกมาได้เนาะจ้ะแต่ว่าคันเพิ่นเทลงมาจั่งซี้กะถ่าย วิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ เก็บเห็ดก็บ่ได้จ้ะ อืมเพิ่นว่า ก็สั่นก็ฟ้าวไปฟ้าวมาว่าสั่นเพิ่นสิเบิ่งน้องให้ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะเห็ดแหม เพิ่นฮู้จักอยู่อั่นหนหวย กะวนกะวายอยู่บ่ติด ฝนกะบ่ทรงสิตกซื่อๆเด้ เพิ่นทรงสิเป็นหิมะปนกับน้ำฝนมาเด้พี่น้องจ้ะเบิ่งอุ้ยเห็ดแหม คักขนาด อืมโอ้เพิ่นละดอกใหญ่ อืม เบิ่งจ้ะ เอาตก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  เบิ่งพี่น้องจ๋าเพิ่นละอยู่ข้างไม้อยู่ อืม ไม้คือทรงสิทับเพิ่นอีหลีนี่ล่ะเพราะว่าอั่น หม้องใดเห็ดงามๆเพิ่นก็ทับ โคลอแคแลอยู่ แตกเบิดเห็ด ไม้เพิ่นก็ทรงสิทับอีหลีนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งหม้องใดอั่น หม้องใดโคลอแคแล หม้องใดเห็ดงามๆเพิ่นก็ทับไปเบิดเนาะ โอ้ยดอกน้อยๆแน่ๆ อืม อืม เอา พุ่นน่ะอู้ยช่อนี่แม่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้สะอ่อน เห็ดงามคักจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง คักขนาด เราสิเต็มกระต้าอีกแล้ว เห็ดเพิ่นนั่นดอกใหญ่เนาะจ้ะรุ่นนี้เพิ่นก็ยังอ่อนๆอยู่แต่ว่าเพิ่นแฮ่งดอกใหญ่ใหญ่ คันมาตอนอุปุอิปิคือสิคัก นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ นั่น ใส่อันเก็บเอาโดยที่บ่ต้องอันตัดนี่อันนี้ก็งาม โอ้ สิได้อันย่างไปเบิ่งอีกเรื่อยๆนี่ โอ้งามจ้ะงาม อืม เบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องจ้าเก็บบึดเดียวได้เดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้ มาแงะออกจากน้ำแข็งได้จ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่ง อืม อืม ขาวจังสันก่อน อืมเห็ด ผมกะฝนกะส่งป้อแปะป้อแปะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ โอ้ยเห็ดแตก เพิ่นเป็นน้ำแข็ง อืม นี่จ้ะ อืม อืมดอกตุ๊ปุ ขา ขาอันกลมๆ อันน้อยๆ ติดหนีแข็งคักจ้ะอุ้ยเอา นี่ นี่พี่น้องจ้า มันก็สิเก็บเอา หม่องนี้จักหน่อย นี่จุ่มนี้อุ้ยคือหลุดดีแท้หลุดง่ายคัก อยู่กสิทาภาวนาเนาะจ้ะว่ายามไหนต้นนี้เพิ่นสิล่มเบิ่งพี่น้องจ้า อยู่บ่ฮู้พี่น้องเห็นน้ำวิวบ่มืดคัก